ในช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ได้เตรียมของน้ำอาหารแล้วก็ถ่านนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปที่สำนักสงฆ์วัดนาหลวง ช่วงบ่ายๆเราอาจจะเดินทางถึงกันนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากอำเภอนครไทยแล้วนะครับ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงไปถึงวัดนั่นเองนะครับ วัดอยู่ที่บนสันเขื่อน แก่งเจ็ดแควหรือว่าแควน้อยบำรุงแดนนั่นเองครับ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครับ เราต้องเดินทางกันช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองหรือบ่ายสามเนี่ยก็จะมีตลาดนัดตลาดสดนะครับ ก็เปิดแผงกันข้างๆในตลาด นะครับ เราจะได้แวะซื้ออาหารสดกันนะครับ เพื่อที่จะรวบรวมไปที่สำนักสงฆ์วัดนาหลวงนั่นเองครับ ยามยากยามลำบากไม่ว่าจะเป็นคนหรือพระก็ยากลำบากเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นวัดในเมืองก็จะมีผู้คนไปทำบุญกันบ่อยๆ น้ำไฟก็ไม่ขาดแคลนไม่ลำบาก แต่วัดบนภูเขาสิ นะครับลำบากมากช่วงหน้าแล้ง อยู่ห่างไกลชุมชน แต่พระท่านก็ได้ไปอยู่ปฏิบัติธรรมกันปลายทางก็เพื่อมรรคผลนิพพาน ผมเองก็ได้นำคณะชาวบ้านของผมพี่น้องเพื่อนต่างๆทั้งในเฟซในไลน์เอามารวมกันหาเงินหาปัจจัยซื้อหาอาหารขึ้นไปเพื่อจะไปถวายพระคุณเจ้าที่อยู่วัดนะครับ อยู่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมวัดนาหลวงแห่งนี้ ผมมากันหลายๆครั้งมากันหลายๆรอบนับไม่ถ้วน ก็เพื่อที่จะดูแลบำรุงครูบาอาจารย์ ซึ่งอยู่ห่างไกลนะครับ ห่างไกลชาวบ้าน สิ่งที่เราได้เตรียมมานั่นก็คือถ่านหุงข้าวนะครับ ถ่าน บางครั้งก็ได้บอกประกาศทางบุญทางเฟซบุ๊กไปบ้าง ตามเพื่อนไลน์ไปบ้าง ตามเฟซไปบ้างอะไรประมาณนี้ เราก็ได้อาหารสดอาหารแห้งบ้าง ก็มาไว้ที่โรงครัว นะฮะ ชาวเขาก็จะใส่บาตรกันก็ได้ไม่เท่าไหร่ ถ้าพระไปบิณฑบาตกันเยอะๆ ชาวบ้านอยู่ในละแวกนั้นที่ไปปลูกมัน ทำสวนยางพารา เขาก็ไม่ค่อยมีกับข้าว ได้แค่สามถุงสี่ถุงแค่นั้นเอง ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะปล่อยให้ครูบาอาจารย์ของเรานั้นได้ลำบาก ก็ต้องพาพี่น้องของเราเดินทาง เอาอาหาร เอาน้ำดื่ม เอาข้าวสารขึ้นไปถวายครูบาอาจารย์ของเรา ตามเช่นที่ภาพได้เห็นในตรงนี้ สาธุบุญด้วยนะทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ร่วมบุญกันมา ได้เห็นเจตนารมณ์ในการครั้งนี้ครับ ดังนั้นมารับพรร่วมกันจ้า สาธ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
ุ
อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
เมื่อเรานำถวายอาหารหวานข้าวต่างๆเสร็จเรียบร้อยเป็นสังฆทานเรียบร้อยแล้วเราก็มา พาพี่น้องของเราแบ่งเป็นสองกลุ่มทำความสะอาดกันกลุ่มหนึ่งก็ไปทำความสะอาดที่โรงครัว อีกกลุ่มหนึ่งเราก็ไปทำความสะอาดบนศาลาวันนี้ก็ทำความสะอาดองค์พระ ก็ได้รวบรวมเอาพี่น้องนี่แหละครับขึ้นมาฝึกตั้งแต่เด็กน้อยที่เห็นกันนี่แหละครับที่ขึ้นมาช่วยกัน เปลี่ยนหน้ามาบ้างหน้าเก่าๆบ้างเนาะก็สร้างบุญสร้างกุศลช่วยกันแบบลักษณะแบบนี้ วัดอยู่ห่างกับหมู่บ้านที่เราเดินทางมานี่ก็เกือบร้อยกิโลไปกลับก็เกือบสองร้อยกิโลแต่จิตใจของเรามุ่งมั่นเนาะจิตใจของเรามุ่งมั่นจากนครไทยไปวัดโบสถ์เนี่ยเราก็ทำอยู่อย่างนี้เป็นประจำนั่นเองครับจนกว่าผมเองนั่นน่ะจะไปไม่ไหวมาไม่ไหวแล้วนั่นแหละแต่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ยังไปมาสะดวกอยู่ก็ถึงไหนถึงกันดูแลครูบาอาจารย์ดูแลวัดวาอารามเนาะสาธุนะครับทั้งจิตในและจิตนอกจิตสว่างตามอารมณ์แบบไหนก็เดินตามครูบาอาจารย์ที่แนะนำท่านใดที่ได้มองเห็นภาพตรงนี้ก็โมทนาสาธุไปตามๆกัน นะครับโอเคชมภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะโอกาสครั้งหน้าเราจะทำความสะอาดพระองค์ใหญ่เหมือนกันก็จะมาบอกบุญพี่น้องของเราอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนนะสาธุสาธุครับ เอาผ้าเช็ดก่อน เช็ดอืมอืมได้เลย บอ แต่ว่าเช็ดเอาผ้าเช็ดเอา อันนี้ให้รอบต่อไปเอาเครื่องมา รอบต่อไปเอาเครื่องมาฉีด อืม เดี๋ยวเราเอาเครื่องฉีดมาฉีด ฉีดน้ำ